ใครอยากรวยมากราบหลวงปู่เวิร์นเอา
ปู่ท่านจะเคาะนะครับ
อันนี้ได้กราบแล้วก็หัว
นะเคาะหัวนะครับนะหลวงปู่เวิร์นวัดบุรพาโคกเครือนะครับนะกาฬสินธุ์นะ
เคาะหัวเคาะกระเป๋าสตางค์เคสโทรศัพท์ ไปอยากรวยกราบปู่เวิร์น ผู้พี่น้องเวียงครับพี่น้องเวียง ประเทศแล้วเพิ่นเอามวลสารกับหลวงปู่ไปเฮ็ดนั่น
ครับนะพี่น้องชาวลาวนะครับนะก็เข้ามานะมากราบหลวงปู่เวิร์นนะ
มาเป็นเฮ็ดปวกวันนี้ พนมมือนะพี่น้องนะ
นะ
พนมมือพนมมือ โอเคโอเคครับพนมมือนะครับ
นะ
1 2 3พี่น้องเวียงพี่น้องเวียง
พี่น้องเวียง
สปป.ลาว
นะสปป.ลาวนะครับ กราบหลวงปู่เวิร์นนะฮะ
เดี๋ยวเดือนหน้าได้ไปอีก
นะหลวงปู่เวิร์นวัดบุรพาโคกเครือนะครับนะพี่น้องชาวลาวนะพี่น้องชาวลาวเนี่ยนะมาที่ นะอุทยาน หลวงปู่มหาศิลานะครับมากราบนะหลวงปู่มหาศิลาแล้วก็ได้มีโอกาสกราบหลวงปู่เวิร์นกราบหลวงพ่อทองด้วยนะครับนะ เพราะว่าหลวงพ่อนะหลวงปู่เวิร์นและหลวงพ่อทองนะท่านมา นะ ท่านมาเสกนะวัตถุมงคลนะเจ้าสัวพันล้านนะครับพระปิตาฮะ
สาธุอายุมั่นขวัญยืน120 ปี อยู่เป็นร่มโพธิ์ลำไทรให้ลูกให้หลานนานๆเด้อ ยายเด้อ
นะฮะ นะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามารดน้ำมนต์ จะได้หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายไป
นะหลวง ปู่เวิร์นนะครับวัดบุรพาโคกเครือ
เข้ามาใกล้ๆเลยท่านพระอาจารย์จะได้รดน้ำมนต์ให้
นะกาฬสินธุ์นะครับนะ
ถ้าอยู่ไกลท่านพระอาจารย์รดน้ำมนต์ไม่เป็นเด้อเข้าขยับเข้ามาด้านหน้าเลยท่านพระอาจารย์จะได้รดน้ำมนต์ให้เด้อเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวไป นะ จะไปส่งท่านนะครับนะหลวงปู่เวิร์นวัดบุรพาโคกเครือนะครับนะกาฬสินธุ์นะ นะก็เคาะหัวให้กับลูกศิษย์นะครับ หลวงปู่ครับ ขอพรแฟนรายการหน่อยครับปู่ครับ
เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเด้อ
Kampeenews ครับ
โอ้ ขออวยพรให้มีความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดทำสิ่งใด ก็ขอให้สำเร็จตามความตั้งใจทุกประการด้วยเถิด
ครับนะฮะเจอหลวงปู่เมื่อไหร่ก็ต้องขอพรนะหลวงปู่นะ
เจริญพรเนาะ
ครับเพราะแฟนรายการติดตามโอ้ขอโทษนะขอโทษครับขอโทษ
ฮะ
ครับ
เจริญพรเด้อ
ก็มาส่งที่รถนะครับ นะนี่ฮะรถหลวงปู่เวิร์นนะครับ นะ15ฮะนะ15นะหลวงปู่เวิร์นวัดบุรพาโคกเครือ
ไปร้านอะไร
โอ้ จะไปกราบหลวงปู่ที่นั่นครับ
รอดูข้างในวันที่ไหนเลยยังไม่ได้
ครับนะหลวงปู่เวิร์นนะครับนะท่านจะกลับแล้วครับนะ
ครับเป็นบุญครับ